กดตู้หรือยังกำลังจะกดครับไปสามสิบหกครั้ง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง Fly Wing ไอ้ควายเรียบร้อยครับเหมือนกับโดนมันด่านะไอ้ Fly Fly Wing ไปซะมึงหนึ่งอันใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครอยากจะเติมเพชรเติมเกมก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop เพียงแค่ add ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติม ROX ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการและยังมีระบบสมาชิกเอาไว้สะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหากหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันการันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop หนึ่งช่องเรียบร้อยแล้วเหลืออีกสามสิบห้าครับดวงเราก็ช่างสม่ำเสมอซะจริงนะฮะใครที่ดูช่องผมมานานคงจะมั่นใจในดวงชะตาของผมได้เนาะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะกดกันไปเรื่อยๆครับครั้งที่สอง skip แม่งไปเราไม่ต้องมีสูตรอะไรทั้งนั้นครับ Water Resist แหมแน่ซะยิ่งกว่าแน่การ์ดสักใบตกก็ถือว่าปาฏิหาริย์ครับอะไรที่มันไม่ได้เราไม่ต้องอ่านให้มันเสียเวลาครับคนดูบอกโอ้โหถ้ามึงจะกดข้ามไวๆอย่างนี้มึงกดทีละสิบเลยดีกว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆกำลังจะหมดครับหกครั้งแรก หกครั้งแรกครับไม่ได้อะไรเลยครับสิบครั้งถัดมานะครับขี้เกียจรอครับโป๊ะ หวานเจี๊ยบต่อไปครับเหลืออีกยี่สิบเหรียญสุดท้ายนะฮะหวานกว่านี้ไม่มีแล้วครับ อ่ะก่อนจะกดต่อเอ๊ะหลายคนงงทำไมได้ของหัวดอแบบนี้เรามาดูนะครับ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขยะ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขยะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขยะสามขยะนี้รวมกันเข้าไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเกือบจะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้ costume หนึ่งจุดหกห้า การ์ดฟ้า สองจุดหนึ่ง และการ์ดทอง ศูนย์จุดสามห้า หมายความว่าคุณมีโอกาสอยู่อีกแค่ประมาณไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ดีในการที่จะได้ของที่เป็นของ collab แล้วถ้านับแค่เฉพาะการ์ดคุณจะมีโอกาสอยู่แค่ประมาณไม่เกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะได้การ์ดรวมกันทั้งการ์ดฟ้าการ์ดทองยอดเยี่ยมไปเลยนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้แหม่ จะพลาดกันได้ยังไงครับสามสิบหกเหรียญดูซิมันจะเป็นแบบไหนฮะเอาจริงๆหลับหูหลับตากดยังรู้เลยครับใครจะบอกว่าโชคดีได้กงได้การ์ดกดกี่เหรียญเราไม่เคยสนใจนะเพราะว่าอันนั้นมันเรื่องของคุณครับส่วนอันนี้มันเรื่องของผมครับเรื่องของผมมันได้ตามนี้นะแจ๊ะ น้ำตาจะไหล มันมีไหมล่ะการ์ดสักใบมีมาให้กูไหมล่ะ มันเป็นยังไงฮะตัวละครกูมันเป็นยังไงมันติดบั๊กหรือว่าแบบมึงเกลียดอะไรกูขนาดนี้ อือหือหวานหวานได้มาแต่ละอันนี้ไม่อยากจะพูดว่าได้อะไรบ้างหวานหวานทั้งนั้นโอ้โห สิบเหรียญสุดท้ายครับ ยิ้มไม่พักนะครับ การ์ดแทบจะเด้งใส่หน้าอยู่แล้วครับเนี่ย กดไปนี่โอ้โห ลุ้นการ์ดทุกใบครับ กระจุยกระจายฮะ วิงวิงโป๊ะโอ้โหจำแจ้งจะแหวว แทบอยากจะจุดไฟเผาเกมครับ ถ้าไม่เห็นแก่ iPad ที่อยู่ตรงหน้านี่เฮียเคลี้ยงได้เคลี้ยงไปแล้วเคลี้ยงได้เคลี้ยงไปแล้ว อีกห้าเหรียญสุดท้ายจ้า ยิ้มยิ้มนะจ๊ะ ใครดวงดียินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ใครที่ดวงดียินดีด้วย ส่วนของผมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เห็นยังไงก็เป็นตามนั้นนะฮะสามใบ ไม่เคยลุ้นอะไรทั้งนั้นครับ มีไหมยังไม่มีฮะเหลืออีกสองใบมันจะออกให้ไหมอีกสองครั้งนี้อืมให้แม่งหมุนออกมาเองอะจะออกให้ไหมโอ้โห อิกดาซิลเบอรี่หวานเจี๊ยบและเหรียญสุดท้ายครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเราวนมาถึงเหรียญสุดท้ายกันภายในเวลาอันรวดเร็วหลายคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะกด skip ข้ามอะไรไปบ้างหรือเปล่าเปล่านะครับที่เห็นนี่คือแบบกดไล่ทีละอันล้วนๆครับโอ้โหหวานเจี๊ยบหยดย้อยครับสามสิบกว่านะฮะสิ่งที่มีให้มีแค่คำเดียวครับในความชื่นชมนี้นะครับอ่ะมีอยู่สี่เหรียญก็กดแม่งไปครับสี่เหรียญไม่ต้องคิดหาอะไรเยอะแล้วนะครับสำหรับตัวนี้หลายๆคนก็บอกถ้ามันจะได้เหรียญเดียวมันก็ได้ครับนี่เรามีตั้งสี่เหรียญเรามีตั้งสี่เหรียญแน่ถ้ารวมสี่เหรียญนี้ก็เท่ากับผมกดตู้นี้ไปทั้งหมดสี่สิบครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อือหือ Butterfly ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแจ่มแจ้งแจ๋วแหววซะนี่กะไร โอ้โหเหรียญสุดท้ายจ้า หรือจริงๆผมควรจะไปกดตอนกลางวันวะเหมือนกดตอนกลางคืน rate มันแบบเหี้ยกว่ากดตอนกลางวันเนาะ เห็นคนที่ได้นี่เขากดกันตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้หาอะไรเลยฮะได้แต่ของกระจั่วอะไรกันไม่รู้เรามากดขำๆแล้วกันเนาะตอนกลางคืนผมเคยบอกไปว่ารู้สึกว่า rate ตอนกลางวันมันดีกว่าแต่ว่านี้ก็ขึ้น stream ตอนกลางคืนอ่ะตอนกลางวันถ้ากดมันไม่ได้ขึ้น stream ไม่มีใครเห็นครับมีอยู่เก้าเหรียญนะฮะเราก็ยึดตามที่เราเคยพูดไปเหมือนเดิมว่าบทมันจะให้เหรียญเดียวมันก็ต้องให้ครับถ้ามันจะให้เหรียญเดียวมันก็ให้ถ้ามันจะไม่ให้กดเป็นร้อยเหรียญมันก็ไม่ให้นะครับคุณว่าเก้าเหรียญนี้มันจะใจดีให้การ์ดอะไรกับผมสักใบไหมคนอื่นเขาได้กันเอาได้กันเอาของเรามันเป็นอะไรได้ยากได้เย็นเหลือเกินไม่เข้าใจฮะคนอื่นเขากดกันติ๊ดติ๊ดต๊ดต๊ด ได้มาแล้วแต่ของเรานี่เงียบเหงาได้แต่เหรียญ เอ็ม วี พี สามรอบเข้าไปนะครับได้แต่กล่องเหรียญ เอ็ม วี พี เดิมๆซ้ำๆกัน เดิมๆโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสี่รอบติดไอ้เกมบั๊กแล้วแหละเฮียออกกล่องเดิมให้กูสี่รอบติดออกกล่องเดิมเหมือนเดิมสี่รอบเกิดหาอะไรขึ้น มันบอกอ่ะเอากล่องใหม่ไปก็ได้ไม่อยากได้กล่องเดิมกูเอากล่องใหม่ให้มึงก็ได้กูจะเอาการ์ดไงเฮียเข้าใจไหมหมุนการ์ดออกมาหมุนการ์ดออกมา อื เหลืออีกสามรอบนะจ๊ะ จะไม่ได้อะไรกับเขาเลยจริงๆเหรอจ๊ะ ให้พี่ซะหน่อยเถอะจ้า เนี่ยเวลากดไอ้พวกนี้นะครับ ถ้ามันได้การ์ดนี่มันจะเห็นชัดมากเลยการ์ดมันจะหมุนติ้วติ้วออกมา แต่ถ้ากดแล้วมันนิ่งๆอย่างนี้เนี่ย ก็เรียบร้อยฮะ ของแบบไก่กาอาราเร่ฮะมึงออกให้ได้ทุกคนยกเว้นกูจริงๆเหรอวะฮะทำไมวะ ตัวละครกูไอดีกูมันโดนสาปหรือยังไง หรือว่ามันด่าเกมมึงมากเกินไปหน่อย ปัญหามันคืออะไรกูอยากจะรู้จบไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ใครที่คิดว่าผมจะเติมเพชรมาเพื่อซื้อการ์ดก็ไม่รู้ว่าคุณจะคิดผิดคิดถูกแต่เอาเป็นว่าโอกาสที่จะไม่ซื้อมีสูงนะครับ ไม่รู้ว่าเออผมเกลียดกาชาที่เป็นรูปแบบนี้มากๆ ถ้าถามว่ากาชาแบบไหนที่ชอบก็คือกาชาในลักษณะกิจกรรมอุลตร้าแมนแบบนั้นน่ะมันค่อนข้างจะมี rate มันไม่เชิงการันตี แต่ว่ามันค่อนข้างจะได้ในใบที่ต้องการได้ง่าย แล้วก็มีโอกาสจะได้ครบในงบประมาณที่มันยังพอจะกำหนดได้ แต่อันเนี้ยเนี่ยแม่งคือให้แม่งการันตีนะสามร้อยใช่ไหมการันตีสามร้อยได้การ์ดแน่ๆการ์ดทองหนึ่งใบ แต่ไม่รู้ว่าจะออกการ์ดทองไหนด้วยนะ สมมุติคุณซื้อเหรียญเอาเป็นทีละ step แล้วกัน สมมุติคุณซื้อเหรียญในเกม ตอนนี้มันขายอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน อ่ะสามร้อยเหรียญสิบเจ็ดล้านคริสตัลก็ประมาณล้านเจ็ดแสนเพชรฟ้าล้านเจ็ดแสนเพชรฟ้า คุณเอาไปซื้อการ์ดคุณได้การ์ดสี่ใบ เพราะว่าการ์ดมันขายอยู่ใบละประมาณ สี่แสนเพชรฟ้า ซื้อแพ็คดูราคาซื้อแพ็คเป็นเหรียญนี้นะครับสิบเหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณจะสุ่มทั้งหมดสามร้อยครั้ง คุณต้องซื้อสามสิบแพ็คคูณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ผมมองว่าแม่งบ้าเกินไปแล้วอะเออแล้วผมก็จะไม่บ้าไปกับมันแล้วก็ตามนี้แล้วกันครับได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะกิจกรรมนี้ผมก็จะหมุนกับเหรียญที่มันได้มาฟรีๆได้เหรียญมาอีกสักสิบเหรียญก็ค่อยกดอีกสิบทีแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าแม่งจะได้ของว่ากันตรงๆเพราะว่าดวงเรามันแน่ซะยิ่งกว่าแน่แน่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วใครกดได้ภายในเหรียญเดียวใครกดได้ภายในเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาฟรีๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณคือผู้โชคดีแต่สำหรับผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มาสามปีมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นก็อย่างที่เห็นนี่นะฮะ